เริ่มต้น เฮ้ย เรามียาสามอันเป็นยาจริง หนึ่งอันเป็นยา เป็นยา เป็นยาที่ตาย โอ้โห เอารู้สึกเอาอัน อันขวาแล้วกัน มา เฮ้ยเอ้ย โอเค รอด เอาเลยเพื่อนเลือก อันใกล้ๆด้วย หืม เอาอันนี้มา ฮึบ โอ้ โอ้ โอ้มา หืม ไอ้โต่ย มาตาต่อไป เฮ้ย มีอาวุธให้เลือก อันนี้ละกัน อันนี้ เอาก็เอานี้ปะ อืม มียาสองเม็ดอะไรบ้างวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้อ่านเลย อ่ะช่างมัน อืม งั้นเราขอกินยา ยานี้ เฮ้ย ยังไงแกก็ไม่รอด ฮึบ อ๋อ ทำไมมันมีลูกอมสองอันวะ เฮ้ย กิน กินเข้าไประวังนะ ระวังตาย เฮ้ย ชิบละ ชิบแล้วทุกคน ไป ไปกินยานี้ดีกว่า <laughs> กินยา ยาสีอะไรไม่รู้ โอ้ ได้ เฮ้ย มัน มันหลอดมันมีเพิ่มด้วยนะ อ่า กินอันนั้น ตายหรือเปล่า อ๋อ เอานี้ไปแล้วกัน เป็น เอาไหนดี ขอดูก่อน อุ้ย อันนี้ดี มา อันนี้เลย กินกิน กินอะ ไม่เป็นไร อาย เอง เอาไง เอาไง โอ้โห เออ แล้วเราต้องกินอีกเหรอ ฮะ เดี๋ยวไม่น่าไม่น่าทุบเลย โอ้โห ชิปละ กินอีกอันนะ เผลอไปทุบ นึกว่าทุบแล้วข้ามเทิร์น หืม แตก ครั้งนี้ขอ ขอ ขอยาแล้วก็อมยิ้ม มีบ้าอะไรบ้างวะเนี่ย โอ้ my god อืม ขอจองยานี้เลยละกันมา โอ้ เอาอะไรวะ โอ้ หืม ยังไงก็รอดชัวร์ อันนี้มา เหลือหนึ่งหัวใจ เออ เข้ามา ไม่ข้าม turn เหรอ มันไม่ มันข้าม turn ทำไม เอานี้ มา เอา อะไรวะ Thank you for test subject โอ้เป็นโชคร้ายขนาดนี้เหรอ น่าเกลียดจังเลย เอาใหม่ เองนะเอง อันนี้ อันนี้ เรื่องอันนี้ รู้สึกถูกชะชะตากับมันมาก เอ้า อะไรวะ โอ้ ดูเกม มา เองเป็นคนกินอันสุดท้ายมา ไอ้ดื้อยา โคตรหน้าตาโคตรหลอนอะ ปึ๊บ ทดสอบว่าเป็นมัน มันเป็นความจริงหรือเปล่า นี่ มา แล้วก็อันนี้ด้วย อย่างแรกนะเราจะ เทสยา ยานี้ละกันนะ อุ้ย อันนี้ดี เดี๋ยวเราจะใช้เทคนิคทางจิตวิทยาหลอกมันดีกว่า โอ้ อันนี้มัน อันนี้มัน เป็นยาไม่ดีอ่ะ มัน มันขึ้นว่ายาไม่ดี โอ้ ไปเอาอันอื่นดีกว่า เอา เอาทางขวาแล้วกัน โอเค อ่าฮะ เอ็งจะเอายาไหน เฮ้ย ไม่กล้ากินยาของเราดิ <laughs> เอ็ง เอ็งตายแล้วเพื่อนมา หืม เฮ้ย อันนี้ก็กินได้ดี โอ้ โคตรง่าย easy easy หืม ข้าม turn turn ใช่ปะ ขอกินอันนี้ละกัน ยานี้ โอเคมา กินอีกละกินอีกละให้มันรู้ไปเลยอะเอานี้ เออ เองมาเพื่อน กินอันไหนโอ้น่าจะอร่อยนะ <laughs> อร่อยจนตายอ่ะอืม <laughs> อันนี้ไปเมื่อใช้ลูกอมแล้วสินะห้องเอาลูกอมมาเหมือนเดิม แล้วก็เอา เอาอันไหนดีมาวะต้องก๊อปปี้มา โอ้โห อันนี้ยาสามอัน มันมีช้อยให้เลือกเยอะนะ เอา อันนี้ละกันฮึบโอ้ <laughs> อะไรมันวะ เออ ตายนั่นแหละเอออืมแตกไปหนึ่งนี่อันนี้ อันนี้ อันนี้เอาไป เอาไปใส่เครื่องดิ เราไม่รู้นะเครื่องทำอะไรได้ก๊อปอ๋อ เราสามารถ copy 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 ของได้ อ๋อโอเคเอ้าเดี๋ยวทำไมโชคร้ายขนาดนี้วะ โอ้โหอาเพื่อนเองเลือกเลยเฮ้อไม่ตาย ขอเลือกอันนี้ เลือกอันนี้เลย อืมปุ๊บโอเค ยังไม่ตายนะ ยังไม่ตาย นี่อันนี้ อืมเออเฮ้อเอาดิเพื่อนเลือกอันไหนโอ้ <laughs> ตาย Thank you thank you for participating test subject โอ้โอเค เอาเป็นว่าบ๊ายบายทุกคน เราไปกันก่อนนะ ขอเปิด intro เก่าได้ปะ